พี่น้องอันพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะเอฟซี FC จากฝั่งไทยเพราะฮะทางฝั่งไทยเพิ่นอโอนเงินมาให้สามลอยคะแนนเนาะแล้วให้น้องโตโต,โต้ลอยคะแนนแล้วก็ให้ทิ้งสองลอยเนาะเพิ่นว่าอันเห็นคลิปม่ขึ้นนี้เพิ่นว่าเลยต้นน้องเพิ่นก็เลยว่าอยากฝากเงินมาให้ซื้อขนมแต่ว่าเงินหลากกัมีอยู่ ร้อยนึงเงินบาทเนี่นะเลบาน,นีอันสองลอยเลยชิได้อยู่ประมาณแสนเช้าน,านอกทะแลกเป็นเงินกีบน,นะเนาะเละบานีลาเลยอ,อยากเอาเงินบาทให้นอกเพิ่นเลยย่านแบบว่าเพิ่นผากมากผู้ใหญ่จะดีนะสองลอยเลบานีลาแล,ล้วว่าคุดเลยย่านนอกเพิ่นไปแตกไปแลกมันชิยุ่ง,งายากเนาะหละัๆก็เลยว่าแสนเช้าเลยก็เลยส,สิให้เพิ่นสองแสนเนาะเอาให้เพิ่นสองแสนแต่บโอ้่าความรู้สึกเพิ่นสิเป็นใงไดเนาะแล้วกาแต่ว่ากา เราก็คือชีวิตใจแหละเพราะว่าแม่เล่ากะไปสั่งครอบครัวใหม่เนาะมีครอบครัวอยู่ไทยเลยกะบัได้เท้าวหาอะไรท่ากะทเพิ่นท่ากะทมหาเพื่อนนี่เขาไม่เม่นใน่องลาว่าคือทอดลูกยังประมาณนี่ยเขาได้ติดต่อกันเลยเพิ่นกะแบบครอบครัวบ้านแหกแสลลขาดตั้งแต่เพิ่นอายุประมาณสามปีสี่ปีนี่ยแหละเนาะขันหลาจื้อความบัได้เลยเดี๋ยวนี้เพิ่นกะมาอยู่น้ำลาแต่ก่อนหันอยู่น้ำแม่เลยกะ ป้ายปูหมาอะไรก็เลยแบบเป็นเด็กหน่อยที่แบบมีปุ่มดอยในจิตในใจแหละก็มีปัญหาบอง่ายๆเป็นเด็กที่มีปัญหาอะไรก็เลยแบบเอามาอยู่นําแต่ว่าเราก็ดีขึ้นเนาะแล้วสิไปถามความู้งึกเล่าเลยเราได้เงินที่แบบผู้ใหญ่ใจดีเนาะสื่อทอนี่เนาะขอกรละปะเนาะขอคุณหลายๆรเนาะขอที่แบบเอ็นดูอะไรกันตอนนี้ก็เสื้อผ้านอะเพราะที่ผ่นกปประมาณ13ปีแลปีแล้วก็เสื้อผ้ากะขาดเ่ินหลักสื่อหายมืด เป็นหลานช่องหลานคุณเล่าว่าเป็นหลานจะขอที่บ้านเท่าแต่ว่าเพิ่นกรเพิ่นกระใสแล้วก็ให้เพิ่นเป็นระเบียบเพียบพร้อยเนาะกระใสเด้อยวคือไปเบิง่งสัมผัสพิ่นความรสุขเป็นไ,ไปอย่างเป็นพ้นความสุขคืออะไรไปทางใดเลยโอ้มาหนียไป อย่างะสมปูนใส่ แม่เจ้าแม่เจ้าค่ะข้ามาม่งสองเอื้อยคืนเจ้าตี่บ่ที่เออเดียพี่หนซื้อจังใดแม่ขามเม่งเนไหมเ่งดีใจเ่อกนี่แม่มาาหาใจเออแต่ว่ได้ ตัวเมื่อคืนเนี่เบิ่งคื่นน้ำตาคืออยากไหลตป็นีีหายก็ได้หายลงมาเป็นไปหลับตีหายก็ฮะเส้นยังหายแบบแบบบอ,อ,อ,ยอยกขอดใจความรู้สึงมันเป็นยังไงลองไปฟังด้ฮะลอให้ฟังรถเส้นยงเส้นได้ความมีใจลอให้เอ่ยฟัง,ฟงดู้คิดหอดแม่ปะชิดหอดพ่อเด็ก ขอเด้พระเจ้าเราบริสิทธิ์ต่อมาเลยเนะยาะเสื้อผ้าว่าแพทยได้ไปซื้อให้หเวลาแต่เห็นไ,ได้ปัญห้องถามเมียกับบริษัทเขาจักปี้เราจ้ะตอน13พอแม่สิ่นไปเลยจักปี้ลายปีปลายปีเนะจะจื่อความใดบ่รู้สึกได้พอแม่แข้งข้างกันเลย แล้วพราเจ้าก็เอาเจ้าไปอยู่นำ้ำเจ้าต้องแบบอยู่น้ำป่าน้ำลุ่มอยู่น้ำเอือเนนะอเ่อยใช่ไหมต้องโม้เชื่อไหมพอได้เน้อยเนี่ยตัำใจวะฮะเสียใจเสียใจเออไปหลี่หายวะโมเ้เชื่อฮะเบาความจริงมาดูฮะตปลี่หาวะโ้เชื่อ เน่มีปูใหญ่อย,อยู่หางบ้านค่าเจ้าเบิ่งคลิปเจ้าเมื่อคืนนี้ข้าเจ้าอยู่ตน้นอืมค่ะเจ้าฝากเงินมาใหา้สองร้อยบาทเออขอบกะลปะขอบใจเหมือนเดิมหาฝากเพิ่นเอาไปติดตัวไปขอบใจเพิ่อนขอบใจเพิ่นขอบใจหลายเดียวขอบกระลปะอ,ใใอืมเวพรให้เพิ่นแหี่ เจ้าเบิ่องเงีเจ้หาหายเงีง้ยบ้านคนให้เงินบอกว่าเด้อเอาเงินเสียไปเฮ็ดหยังยจะเสิเอาไปเฮ็ดหยังเงินที่ไปไปเฮีนยนอยู่ห้องใดนล่ะบ้อนหนึ่งบ้อนหนึ่ก็คือบ่ได้เข้าเนาะบ่ได้เข้าเฮี้ยนแม่นบ่บ่ได้เข้าเนาะพี่น้องยังบ่ได้เข้าเปิดเทอมหม่เดือนนะเดือน9เน 9, ดือน9เดือน9ก้าก็หลานคิดว่าการล่มก็พอแล้วก็สิง่ายอันนั้นอันนี้สามโนกัวง่าย อันท้องเพียนเนาะมาเข่าอยู่พี่คือว่าเจ้าอยากเมื่ออยู่บ้านเนาะน้ำพอใหญ่ม่ใหญ่เนาะเลือสีิอยู่พี่เลือดชีวิเมื่ออยู่พุ่นคันคันสิไปอยู่น้ำแหม่กะคือสิบบวดดอกพี่เนาะเพราะว่าอันเล่าเองกันน้าสาวกันหนึ่งยากหลายอันพันอยากเนาะเพิ่นกับยูซูรินแมนบอแม่กับยูซูรินเจ้ากับปุติเนาะก็คือสี แลคือสิบได้หายหน่อมผมไปเพราะว่าพอโคตรเราพอได้เข้ากับบุกหัวแนวดานฮะนะเช้าก็จะตกทุกเรื่งยากจะดื่มุกจะกินเขาแสบนอนรับบอกเพราะว่าบุกหัวเราหาเงินหาข้ามเพราะว่าญี่พุ่นกันแล้วก็มีน่องเจ้าอีกคนหนึ่งเนาะแมนบอสใหญ่และนนหน่นอเจ้าำเนาะก็เลยแบบเพิ่นกับเป็นเด็กหน่อยที่แบบมีปุ่มเนี่ยมีปุ่มเนี่ยขาดข้อมูลอันทักอ,อย่างเนี่ย กับเสื้อผ้ากับโบมี่ตลากก็ได้ซื่อมีตลาดซื่อไหยอย่เนาะกัเพื่อนกับมีร้านชัวมชวมโดนัทกับร้านอันนี้กับนอกเนาะร้านผู้หนึ่งกัซื่อไหยผููนี่ผูนั่นกับกได้กับนเปลี่ยนกันไปเนาะลงบอกเบิ้งบนนี้จิตตังใจเฮียนเหตุใดได้บันี้นต,นนนต่อไปคือได้ความรู้สึกแบบพ่อแม่แบบแยกทางกันอะไรต่างคนต่างอยู่ต่างไปเลยจะชีวิตอะไรชีวิตเจ้าของ อันดับแรกคืออ,อย่าง,งเงียนก่อนอ,อนาคตไดเ้เป็นอะไรบอกไว้ตั้งใจเฮียนบอกเป็นคนดีเป็นคนดีฮะโ<น>บสถ์โบ,บลินมาโบลินเกาวสัญญากับตัวเองตั้งใจหให้มันจบม้อไหนเป็นยัตีบอหรือม้อไหนห วัเจ็ดจปยตี <ไป S 1> เน่ยังมาอยากเป็นยังยังเห็ดยังยเวี้ยเห็ดเห็ดเบี้ยลาวบอลอยากไปไทยยังเห็ดยังก้อนมูนี่ถ้าที่จบไปตั้งใจอยากเป็นยังทหารตำรวจหรือเป็นยังในความฝันอยังเป็นยังบอกว่าเป็นทหารนะเป็นทหารต้องหมากรุกอีกเนาะกับผมบอกว่าจะเป็นยังได้เนาะเป็นยังอยากเป็นทหาร ไปพึกึกย่างอลมหรออือมทหารเนี่ยจังดิอ่ <c oughs> อาอยากไปนาทหารต้องได้จับปืนนะต้องได้ยุไสแดนนะใคปบ่ทุกเล้เป็นวัฒน์ทหารยังยังขึ้นมาได้ ขอบใจพ่อกระละปะเพื่อขอบใจวันนี้แค่นึงขอบใจแค่ไล่ไล่เดี๋ยวผอกระละปะขอให้ดีมีแหงขอให้ร่ำรวยร่ำรวยลูกหลานชี้แค่ยังตั้งใจ่ชี้ตั้งใจเยี่ยนเป็นคนดีก็ดีก็เคยได้เงินหลายปันนี่บอกมีใครเคยได้หลายปันนี่บอกมีตาเอาให้สุดก่อนฮะเอายเพื่อแกเอาให้ยอยู่สองแสนนะเพื่อแกเอาเมื่อปั้นให้ม่ใหญ่แหน่แสนหนึ่งเพื่อเอาไว้ใส่แสนหนึ่ง เก็บไใบหงียนได้ตบมี่ยังกระยอดใส่กระปุกใส่แก้วไว้บัวชียด้เฮงเนเก็บใบได้ขอบใจเพมันขอบใจเพม่อนเอฟซีทางไทยสีเม็ดดูมตตาขอบใจเลยเอฟซีฝั่งไทยสีเม็ดดูสื่อยังเกาะตะกี้ฮะสื่อยังสื่อทิ้งเออควายยังคือสื่อทิ้งนีความหมายป้ฮะเป็นยังเขาจะตั้งคสื่อสื่อทิ้ง ไอ้ฝนตกแล้วฝนตกเลยนาะพี่น้องแมวสีพอไปก่อนตากล้องกับเปียบอยเนาะมันก็สี่ยไหลเองกับพ่อยพี่กันเนาะขอขอบใจพุ่เักพี่ใหญ่เด้อที่เอ็นดูเมตตาน้องเนาะสำหรับพอหักเนี่ยฮะทุกคนอยู่ใกล้อยู่ใกล้ผู้ใดอยากให้กำลังใจหรือว่าอันนั้นอันนี้น้องกับได้เพราะแบบเป็นพื้นการศึกษาเนาะลากกับบอได้ เอานนอย่างเด้เห็นน้องได้ก็ดีใจนําเพราะว่าอนาคตก็คือากให้น้องได้ดีแหละเพ่อยงางๆช่เนาะเอาก,กับเป็นเอื้อแต่ทุกอย่างก็บอกซ้อนให้มี่นแนวดีๆเนาะ,ะดูที่โต้น่องเองไงแต่ก็ขอบคุณคุณไงที่ซอยซัพพอร์ตเนาะขอบใจลายๆเดอไปหอกันใหม่ขึ้นหาเนาะสบายดี